อย่าเอาชีวิตคู่ไปเปรียบกับละคร ยอมรับมาเถอะค่ะสาวๆ ว่าเวลาเราดูละครหรือว่าดูหนังรักแล้ว มันอดไม่ได้จริงๆ ที่จะเอามาคิดเปรียบเทียบกับความรักของเรา หลายคนไม่ได้ตั้งใจที่จะเปรียบเทียบชีวิตคู่ของตัวเองกับละครที่ได้ดูมา แต่บังเอิญบางเรื่องราวมาดันมาตรงกับชีวิตรักพอดี เมื่อเปรียบเทียบก็จะเกิดอาการนอย นี่แหละค่ะ คือหนึ่งเหตุผลที่ PRvariety ไม่แนะนำให้เอาความรักของเราไปเปรียบเทียบกับละคร เหตุผลอื่นๆ จะมีอะไรอีกบ้างนั้น เดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะ 1. เปรียบเทียบแล้วไม่ได้อะไร มีแต่เสียกับเสีย ชีวิตจริงไม่ใช่ละครนะคะ อันนี้ทุกคนรู้ดี บางทีดูละครมากๆ ก็อินตามเนื้อเรื่อง คิดว่าชีวิตของตัวเองทำไมไม่เหมือนนางเอกในนั้น ทำไมคู่รักของเราไม่เป็นเหมือนพระเอกในละคร คิดดูดีๆนะคะ เราได้อะไรจากการเปรียบเทียบครั้งนี้บ้าง ยิ่งเปรียบเทียบคู่ของเราก็จะยิ่งด้อยค่าแทบทุกด้าน ทำอะไรไม่ลงเลย และจบลงแบบสวยงามเหมือนในหนังไม่ได้ มีแต่เสียกับเสียค่ะ 2. เปรียบเทียบปุ๊บ ความสุขหายไปในพริบตา บางครั้งชีวิตคู่ของเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ อยู่กันแบบปกติไม่หวือหวาอะไร จากที่มีความสุขอยู่ดีๆ พอเอาไปเปรียบเทียบกับละครบางเรื่องที่ได้ดูมา เห็นตัวละครมีชีวิตที่ดีกว่า พร้อมกว่า ก็มานั่งเสียอกเสียใจน้อยใจในโชคชะตา ว่าทำไมชีวิตคู่ไม่เหมือนไม่ดีอย่างในละคร เช่นโทษว่าตัวเราไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง คนรักของเราไม่ได้เป็นบุคคลชั้นสูงเหมือนในละครเป็นต้นค่ะ แบบนี้ความสุขหายไปในพริบตาแน่ๆ 3. เปรียบเทียบเมื่อไหร่ก็คาดหวังเมื่อนั้น อยากให้ทุกคู่หยุดการเปรียบเทียบคนรักของเรากับพระเอกหรือว่านางเอกในละครนะคะ เมื่อเห็นพระเอกเป็นแบบนั้นแล้วเอามาคิดว่าทำไมแฟนเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง ไม่เป็นแบบที่นางเอกได้รับจากพระเอก เช่นได้เที่ยวด้วยกัน มีเวลาด้วยกัน ทำไมคนรักเราไม่มีเวลาให้เหมือนในละคร หยุดก่อนค่ะสาวๆ ความรักมันเป็นเรื่องยูนิคนะคะ แฟนของใครต่างคนต่างนิสัยต่างบุคลิก หยุดเปรียบเทียบเขากับใคร หยุดคาดหวังให้เขาเป็นเหมือนผู้ชายในฝัน เพราะถ้าเขาเป็นเหมือนใคร เขาอาจไม่ใช่คนของคุณแล้วล่ะค่ะ การใช้ชีวิตคู่ที่เริ่มต้นขึ้นไปสักระยะหนึ่ง ความเป็นตัวตนนิสัยที่แท้จริงแต่ละคนจะแสดงออกมานะคะ แต่การที่จะให้มีนิสัยถูกใจเราทุกเรื่อง ดีพร้อมทุกอย่าง มันคงเป็นเรื่องยากค่ะ ฉะนั้นพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ แล้วหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นดีกว่าค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ